อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีแฟนเพจมากันทุกคนนะครับ ร้านนี้ที่ผมยืนอยู่นะฮะก็คือร้าน Shabab Shabu นั่นเองนะครับผมที่จอดรถจอดข้างฟุตบาทได้เลยนะฮะมอไซค์ก็ขึ้นมาจอดบนฟุตบาทได้เลยนะฮะจุดเด่นของร้านนี้คืออะไรเมื่อกี้ไปคุยกับทางเจ้าของร้านมาแล้วนะฮะทุกคนทางร้านเราเนี่ยมีราคาอยู่เซ็ตสองราคาด้วยกันก็คือ หนึ่ง เซ็ตราคา สองเก้าเก้า แล้วก็ สี่เก้าเก้า และอีกอย่างนะฮะในเซ็ตสองเก้าเก้า นี้ก็จะมีเป็นอ่าทะเลด้วย refill เครื่องดื่มอะไรหลากหลายคือครบจบแน่นอนนะฮะส่วนราคา สี่เก้าเก้า คืออะไร สี่เก้าเก้า เนี่ยเราจะได้เซ็ตเนื้อวากิวด้วยฮะบอกเลยพรีเมียมสุดๆนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านก่อนทุกคนเน่เน่เน่ Shabab Shabu นะทุกคนเอาละทุกคนผมเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าข้างในเนี่ยจะมีเซตอาหารอะไรบ้างนะฮะมันจะเด็ดสักแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าไป ตอนนี้นะครับเซตลายอาหารทั้งหมดนะครับอยู่ตรงหน้าผมแล้วครับผมของลายเนื้อทั้งหมดนี่ เริ่มต้นที่เซตสองเก้าเก้าก่อนนะฮะจะมีเนื้ออยู่แปดชนิดนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน อ่าและในส่วนของเซตสี่เก้าเก้านี้นะครับทุกคนก็จะมีเป็นเซตเนื้อวากิวสี่ชนิดนะครับผม ดูแล้วแบบเนื้อฉ่ำวาวมากทุกคนนะครับผมอุ้ย ไม่ไม่ อ่ะต่อมานะครับที่เซตน้ำซุปนะครับน้ำซุปที่นี่โอ้มีให้เลือกหลายแบบนะฮะแต่ที่ทางร้านเขาแนะนำมาเลยนะครับก็จะมีอยู่สองน้ำซุปที่บอกว่าไม่เหมือนใครเลยไม่เหมือนเจ้าอื่นเลยนะฮะ น้ำซุปแรกครับเป็นน้ำซุปขาวน้ำซุปขาวนี่คือน้ำซุปเต้าหู้เลยนะฮะเขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ของเขามากๆนะครับแล้วก็อีกน้ำซุปหนึ่งนะครับน้ำซุปแจ่วฮ้อนนั่นเองนะครับผม อันนี้จะรสชาติออกแนวแบบจัดจ้านหน่อยใครสายแซ่บนี่ห้ามพลาดเลยทุกคนในส่วนของเตานะครับทางร้านก็จะมีอยู่สองเตาด้วยกันนะฮะก็คือเตาชาบูนะครับผมแล้วก็เตาปิ้งย่างนะครับเลือกความอร่อยได้เลยว่าใครอยากจะกินแบบชาบูหรือจะกินแบบปิ้งย่างอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะฮะผมผมว่าหลายคนคงอยากจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะเด็ดสักแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะเอาลิ้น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 ก่อนนี่ นี่นะฮะ ลิ้นอย่างนี้เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะจุ่มในน้ำขาวหน่อยแล้วกันเขาบอกว่าเป็นน้ำเต้าหู้นะฮะ นี่ไม่ใช่น้ำเต้าหู้ที่แบบขายตามข้างทางเป็นถุงแล้วสิบบาทนะไม่ใช่นะคนน้ำน้ำซุปนะทุกคนอย่าเข้าใจผิด มาอันนี้เป็นตัวน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มของร้านนี้นะครับมีหลากหลายเลยมีอยู่หกน้ำจิ้มด้วยกันให้ทุกคนเลือกได้เลยครับว่าชอบน้ำจิ้มสไตล์ไหนอันนี้ที่ผมถืออยู่เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะครับทุกคนตัวน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะครับทุกคนจะไม่มีความเผ็ดนะฮะใครที่เป็นสายอยากกินบาร์บีคิวแต่กลัวเผ็ดเนี่ยอันเนี้ยผมรับประกันเลยว่าไม่เผ็ดนอกจากว่าคุณจะใส่พริกกระเทียมเพิ่มไปนะผมส่วนกลิ่นเรื่องรสชาตินะผมผมคิดว่ากำลังอยู่ใน standard ที่ทุกคนโอเคชอบเลยนะฮะอันนี้ลองดูกันได้นะครับสำหรับน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะครับทุกคนอันนี้เลยนะฮะสะดุดตาผมมากอ่ะน้ำจิ้มงานะครับผมเอาส่วนนี้ละกัน ทุกคนโอ้ระหว่างที่ผมแบบกำลังจุ่มเนื้ออยู่ในน้ำแจ่วฮ้อนใช่ไหมกลิ่นนี่แบบตีขึ้นจมูกเลยมันหอมมากทุกคนร้อนไม่งั้นลิ้นพอง บิสมิลลาห์ รสชาติของน้ำซุปอ่ะติดมาที่ตัวเนื้อมาผสานกับตัวน้ำจิ้มงาตัวนี้มันทำให้ชูรสชาติทั้งตัวเนื้อแล้วก็น้ำซุปกับน้ำจิ้มได้ดีมากทุกคนบอกเลยว่าใครที่ชอบสายแซ่บและอยากกินน้ำจิ้มงาอย่างนี้นะ ห้ามพลาดเลยนะครับทุกคนใครที่เป็นสายชาบูก็ดีหรือปิ้งย่างก็ดีนะฮะห้ามพลาดเลยนะฮะสำหรับเซตที่ผมกินอยู่นี้ราคาแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะฮะของหวานไอศครีมเครื่องดื่ม ตักฟรีได้นะฮะใครที่สนใจนะฮะก็สามารถตามผมมาได้เลยนะฮะที่ร้าน Shabab Shabu นะฮะอยู่ย่านบางบัวทองนะฮะสำหรับวันนี้ผมยูซุปนะฮะแอดมินมาการแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนกันต่อรอติดตามชมแล้วกันสำหรับวันนี้ฝากร้าน Shabab Shabu และฝากเพจ Makan Halal Guide ไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะฮะ ไว้เจอกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ แล้วแต่คนชอบนะใครจะชอบสุกขนาดไหนก็แล้วแต่ผมเอาประมาณนี้แล้วกันติดแดงๆนิดนึงมันจะนุ่มมากนะฮะ บิสมิลลาห์ แป๊บนะเมื่อกี้จุ่มเนื้อไม่สุก